สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมก็ต้องพบกับ Next-Gen Ford Ranger ที่มาพร้อมกับชุดแต่งครับ ครบจบในที่เดียวครับผม ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆนะครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน อยากได้ชุดแต่งอะไรแต่งสไตล์ไหนก็แจ้งผมมาได้เลยนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถของคุณพี่ ณัฐวุฒินั่นเองนะครับผมลูกค้า FC จากจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งผมจะเดินทางไปส่งมอบให้ในวันพรุ่งนี้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับคุณพี่ณัฐวุฒิได้ทำการเลือกซื้อรถยนต์คันนี้นะครับด้วยเงินสดด้วยละกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมารับชมกันว่าซื้อรถด้วยเงินสดเนี่ยจะได้ชุดแต่งอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next Gen Club FORD ของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่ณัฐวุฒิได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับ ไปรับชมครับสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับจะเป็น Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport ครับ 2024 ครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายครับปรับขึ้นอีก 10,000 บาทนะครับสำหรับในรุ่นขับ2เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 984,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็จะได้ในเรื่องของ ออปชันต่างๆนะครับที่เพิ่มเติมมาจากในรุ่นของ Next Gen XLS นั่นเองนะครับผมสำหรับจะมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมทีละรายการครับ อันดับแรกครับผมขออนุญาตแนะนำในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนนะครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะครับและยังมาพร้อมกับ Single Turbo ครับหรือว่าเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองที่จะช่วยในเรื่องของอัตราการเร่งแรงม้าแรงบิดต่างๆด้วยนะครับและสำหรับสีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับจะมีสีมาให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวครับผม สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีส้มครับบวก 10,000 บาท และสีดำคันนี้นั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมมิติด้านหน้าตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่ณัฐวุฒิได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมทีละรายการครับ อันดับแรกครับผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวไฟหน้าครับผมในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยจะได้เป็นไฟหน้า LED C-Cam แบบนี้ครับเขาจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันครับพร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างของเขาเนี่ย จะเป็นแบบ LED ด้วยนั่นเอง คันนี้เสริมความหล่อเสริมความเข้มให้กับดวงไฟของเราครับ ด้วยการใส่ชุดครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ทั้งชิ้นให้นะครับสำหรับการติดอุปกรณ์ครอบไฟหน้าของผมครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตไหมครับ จะไม่มีการไปบังในส่วนของตัวลำแสง LED นะครับ เพราะฉะนั้นการส่องแสงสว่าง ความชัดเจนในเรื่องของไฟ Daytime Running ก็ยังคงส่องแสงสว่างได้ชัดเจนด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับคันนี้ครับ คุณพี่ณัฐวุฒินะครับเลือกในส่วนของตัวชุดแต่งเนี่ยเป็น Custom RAPTOR V6 นะครับผมสำหรับ รายละเอียดของ Custom RAPTOR V6 มีอะไรบ้างครับ อันดับแรกครับ เราเริ่มต้นกันที่กระจังหน้าครับผมสำหรับกระจังหน้าครับเป็นกระจังหน้าทรง RAPTOR แบบนี้เลยนะครับ จะมีขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับอักษรคำว่า FORD ครับ คันนี้คุณพี่ณัฐวุฒิเลือกเป็นสีดำด้านแบบนี้ครับ เพื่อให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเงาครับ รวมถึงตัวไฟ LED เนี่ยคุณพี่ณัฐวุฒิเลือกเป็นสีขาวแบบนี้นะครับก็จะให้ความคุมโทนด้านหน้านะครับเป็นสีเดียวกันกับไฟ daytime ของเราด้วยนั่นเองนะครับผมเราถัดลงมาต่อครับในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าครับ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับสำหรับชุดแต่ง Custom RAPTOR V6 เนี่ยเราจะต้องทำการถอดกันชนเดิมของตัวรถออกนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวชิ้นงานที่เป็นงาน custom เข้าไปนะครับคันนี้ครับคุณพี่ณัฐวุฒิเลือก custom ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าครับบริเวณตรงกลางนี้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับผมเพื่อให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับรวมถึงผมได้ย้ายในส่วนของตัวไฟตัดหมอกครับมาติดตั้งให้กับกันชนใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วครับสำหรับไฟตัดหมอกครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกับรุ่น XLS นะครับไฟตัดหมอกเขาจะได้เป็นแบบ LED ก็คือจะได้เป็นแสงสีขาวแบบนี้ครับสำหรับการทำงานพิเศษครับเช่นเคยครับเหมือนกันครับจะติด ในขณะที่ความเร็วต่ำนะครับเมื่อเวลาเราหักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดให้ครับและเมื่อเวลาเราหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดให้ และเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้ทั้งคู่ด้วยนั่นเอง เป็นระบบความปลอดภัยครับที่ฟอร์ดใส่ใจให้มาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport คันนี้ด้วยนะครับ เราถัดกันมาต่อครับในส่วนของมิติฝากระโปรงครับมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับฟอร์ดได้ดีไซน์ออกแบบครับในส่วนของเส้นสายมิติฝากระโปรงให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับพร้อมกับระบบกลศาสตร์ต่างๆนะครับ aerodynamic ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับฟอร์ดมีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนไปอยู่ใต้ฝากระโปรงแบบนี้ด้วยนั่นเองครับเราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับสำหรับในตัวของมิติด้านข้างตัวรถเนี่ยฟอร์ดได้มีการดีไซน์ออกแบบใหม่ในส่วนของด้านข้างตัวรถครับจะสังเกตว่าฟอร์ดมีการดีไซน์ให้เหลี่ยมขึ้นมีเส้นสันตัดแบบนี้ครับช่วยทำให้ตัวรถของเราเนี่ยดูมีความ tough ดูมีความเป็นอเมริกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเท่านั้นยังไม่พอครับฟอร์ดยังได้ขยายในส่วนของตัวมิติของฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลครับสิ่งที่ได้ตามมาครับโปร่งแก้มข้างที่มีความใหญ่มากยิ่งขึ้นรวมถึงฐานล้อที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองคันนี้ด้านข้างเสริมความหล่อด้วยคิ้วล้อครับทรง RAPTOR แบบนี้ครับท่านผู้ชมจะสังเกตไหมครับในส่วนของตัวคิ้วล้อทรง RAPTOR รถของพี่ณัฐวุฒิเนี่ยเขาจะมีความ slim มีความบางนะครับผมอันนี้เป็นอีกหนึ่งงานนะครับชิ้นงานใหม่นะครับที่ผมลองติดตั้งให้กับคุณพี่ณัฐวุฒินะครับปรากฏว่าออกมาได้ลงตัวสวยแบบนี้เลยสำหรับการเก็บงานครับเช่นเคยก็เก็บด้วยยางแบบนี้ครับป้องกันน้ำที่จะลงมาโดนในส่วนของตัวชิ้นงานครับเป็นการยืดอายุการใช้งานในส่วนของตัวคิ้วล้อด้วยนั่นเองนะครับ เราถัดกันมาต่อเลยครับผม ในส่วนของช่วงล่างครับผม ในส่วนของระบบช่วงล่างครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับ อันดับแรกเลยพื้นฐานนะครับ Ford ให้มาเป็นโช้คอัพแบบ monotube นั่นเอง เรียกว่าจะได้โช้คอัพเป็นซีรีส์เดียวกับรุ่นพี่อย่าง Wildtrak เลยนั่นเองนะครับ แต่ราคารถของเราเนี่ยไม่ถึงล้านบาทนะครับผม คันนี้คุณพี่ณัฐวุฒิเลือกอัปเกรดในส่วนของตัวล้อแม็กครับ เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 ครับผม ออฟเซ็ตของล้อเนี่ยจะอยู่ที่ลบ 44 นะครับ ก็จะให้ความกว้างนะครับล้นออกมานอกตัวถังรถแบบนี้นะครับ รวมถึงผมได้รัดยางให้นะครับ เป็นยาง MT 33 12.5 R20 นะครับ อันนี้เป็นยางของค่าย Atlas นะครับ เป็นยางไทยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับยางสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะครับก็ลองสอบถามมาได้นะครับ มียางให้เลือกหลายยี่ห้อหลายสไตล์เลยนะครับผมทุกอย่างสามารถ mix กันได้หมดนะครับผมสำหรับคันนี้ครับได้ทำการจัดทรงครับยกหน้า 2 หลัง 2 รวมถึงเปลี่ยนในส่วนของตัวลูกบาศก์กันโคลงให้เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตว่าคันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกหรือว่าตัวโช้คอัพเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากคุณพี่ณัฐวุฒิบอกว่าเดี๋ยวจะมาอัพในส่วนของตัวช่วงล่างเพิ่มเติมนะครับก็จัดให้หล่อๆแบบนี้ไปก่อนนะครับผมโอเค พร้อมกับการตั้งศูนย์ถ่วงล้อปรับองศาปรับ camber ตั้งค่าต่างๆ ให้เรียบร้อยครับเราถัดกันมาต่อครับช่องระบายลมแก้มข้างครับ Ford ดีไซน์ออกแบบใหม่ครับช่วยนะครับระบายความร้อนนะครับในจากบริเวณห้องเครื่องนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับรวมถึง Ford ได้ดีไซน์นะครับให้มีกิมมิคมากยิ่งขึ้นครับด้วยการตัดขอบที่เป็นสีเทา Boulder Grey แบบนี้ครับรวมถึงอักษรคำว่าเทอร์โบนะครับบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ว่ารถเราเป็นรถเทอร์โบนั่นเองต่อมาครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับ Ford ดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น Ford ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้ไฟเลี้ยวมาที่มุมกระจกมองข้างครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เขาจะมีความแตกต่างกับรุ่น XLS ครับคือกระจกของเขาเนี่ยจะเป็นแบบพับอัตโนมัติ เมื่อเรากดล็อกกุญแจครับกระจกของเราก็จะพับให้อัตโนมัติ หรือเมื่อเวลาเราปลดล็อกกระจกก็จะกางให้อัตโนมัติครับและในการปรับตั้งค่ากระจกมองข้างครับก็เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผมโอเค ต่อมาครับในส่วนของตัว Next Gen Ranger Sport เนี่ยจะได้ในเรื่องของ Smart Keyless ด้วยนะครับ เราสามารถเปิดปิดประตูรถอย่างง่ายได้ครับ เพียงแค่เอามือสัมผัสไปที่บริเวณนี้ครับ เราก็จะสามารถเปิดรถได้แบบนี้ครับ หรือเมื่อเวลาเราต้องการล็อกตัวรถครับ เราเอามือทัดไปที่บริเวณนี้ครับ รถของเราก็จะล็อกให้อัตโนมัติครับ แล้วก็ผมเสริมนะครับอุปกรณ์นะครับป้องกันรอยครับเบ้ากันรอยมือเปิดติดตั้งให้เรียบร้อยครับรวมถึงฟิล์มเซรามิกครับคันนี้คุณพี่ณัฐวุฒิอยากได้ของความเป็นส่วนตัวได้ในเรื่องของความเข้มของฟิล์มครับเลยเลือกเป็นบันหน้า 60 แล้วก็รอบคัน 80 ครับกระสาบข้างแท้จากโรงงานติดตั้งให้เรียบร้อยครับผมบันไดข้างครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับก็จะเป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้ด้วยนั่นเองครับมีความคงทนแข็งแรงครับรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลกรัมนั่นเอง เราถัดกันมาต่อครับในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถครับในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถครับนอกจากที่เมื่อสักครู่ผมได้บอกไปแล้วว่า Ford ได้ให้ในเรื่องของโช้คอัพที่เป็น monotube มาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับเท่านั้นยังไม่พอครับ Ford ยังมีการขยายฐานล้อนะครับ มากขึ้นถึง 50 มิล แล้วก็ Ford ได้ย้ายในส่วนของตัวตำแหน่งโช้คอัพเนี่ยให้ออกมาอยู่นอกแคสซีนะครับ สิ่งที่ได้ตามมานะครับฐานล้อที่กว้างขึ้นนะครับตำแหน่งที่ออกมาอยู่นอกแคสซีแบบนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของ performance การขับขี่การเข้าโค้ง หรือแม้กระทั่งการบรรทุกน้ำหนัก ซึ่งทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้ครับผมได้จัดทรงให้ครับยกหน้า 2 หลัง 2 ครับระบบความปลอดภัยครับดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังด้วยนั่นเองเราถัดกันมาต่อครับในส่วนของตัวสติกเกอร์ครับเพิ่ม texture ความโดดเด่นให้กับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport กับชุดแต่ง Custom RAPTOR ครับก็ต้องเป็นสติกเกอร์ RAPTOR แบบนี้เลย อันนี้ผมเบิกแท้ศูนย์ให้เรียบร้อยครับผม ต่อมาครับสำหรับ accessory ที่ Ford มีมาให้จากโรงงานนะครับนั่นก็คือครอบขอบกระบะนั่นเองนะครับในส่วนของตัวครอบขอบกระบะเนี่ย Ford ดีไซน์ให้เป็นพลาสติกแบบนี้ครับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนในขณะที่ผู้ใช้งานนะครับยกสัมภาระนะครับไปที่บริเวณท้ายกระบะของเรารวมถึง Ford ได้ให้ในเรื่องของช่อง service มาทั้งหมด 3 ช่องครับเมื่อเราแกะพลาสติกออกนะครับจะเห็นว่ามีรู ที่ Ford เจาะมาให้แล้วแบบนี้จากโรงงานนะครับเอาไว้ยึดติดในเรื่องของอุปกรณ์ roll bar เหล็กต่างๆนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเราต้องการผูกเชือกรัดสิ่งของต่างๆนะครับโดยที่เรา ไม่ต้องทำการเจาะตัวรถเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเรียกว่าลดการเกิดสนิมที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับรถฟอร์ดของเราเนี่ยได้ชุบพ่นกันสนิมมาให้แล้วจากโรงงานด้วยนั่นเองครับบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับมีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับเอาไว้อำนวยความสะดวกสบาย เมื่อเราต้องการขึ้นไปหยิบสัมภาระที่อยู่บริเวณท้ายกระบะของเราด้วยนั่นเองโอเค มิติด้านข้างประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านมารับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับ Ford ได้ดีไซน์ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยก็เรียกจะว่าได้ครับเหมือนกันครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับ Ford ได้ดีไซน์ให้มีส่วนเว้าส่วน curve มากยิ่งขึ้นครับรวมถึง Ford ได้ดีไซน์ในส่วนของตัวสปอยเลอร์บริเวณฝาท้ายนะครับช่วยเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความหล่อให้กับด้านท้ายตัวรถของเราครับผมจะสังเกตว่า Ford ได้ย้ายในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่ 3 มาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายของเราด้วยนั่นเอง จากเดิมที่อยู่บริเวณหัวเก๋งครับมาอยู่ที่บริเวณฝาท้าย ก็จะช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กนะครับที่ขับตามหลังเรามาเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง รวมถึงมือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับก็จะช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยในขณะที่เราเปิดปิดตัวรถครับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางฝาท้ายครับมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับจะติดเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะช่วยอำนวยความสะดวกเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ขับขี่ด้วยนั่นเองไฟท้ายที่เป็นแบบ LED แบบนี้ครับ ถูกติดตั้งมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เสริมความหล่อเสริมความเท่นะครับ ด้วยการใส่ครอบไฟท้ายที่เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้ครับ ก็จะช่วยเพิ่มมิติเพิ่มความหล่อให้กับไฟท้ายของเราด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ในส่วนของตัวฝาท้ายในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาจะได้เป็นในส่วนของตัวฝาท้ายผ่อนแรงแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม เบื้องต้นเนี่ยพี่ณัฐวุฒินะครับประกอบอาชีพนะครับขายเป็นเขาเรียกว่า เครื่องแกงนะครับอยู่ที่จังหวัดในตัวเมืองที่จังหวัดชัยภูมินั่นเองอยู่ที่ตลาดในจังหวัดที่ตัวเมืองชัยภูมินั่นเองนะครับอำเภอจตุรัสนะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับเห็นรถคันนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนั่นเองนะครับผมกระบะ liner แท้ครับติดตั้งจากโรงงานให้เรียบร้อยครับรวมถึง Ford การันตีมาว่าผู้ใช้งานสามารถใส่พาเลทมาตรฐานครับเข้าไปในรถยนต์ Next Gen ของเราได้ครับจะสังเกตได้จากฐานล้อทั้งสองฝั่งครับที่ Ford ดีไซน์ให้มีขนาดความแคบลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณลูกค้ามั่นใจได้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้สำหรับบรรทุก หรือรถไว้สำหรับเดินทางนะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าได้ออปชั่นแทบครบคันเลยนะครับ รวมถึงนะครับไม้บรรทัดที่ Ford ได้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วครับจากโรงงานแบบนี้ครับ มาพร้อมกับช่อง service ครับที่จะเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับสายงานช่างครับสามารถทำงานบริเวณฝาท้ายของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค ด้วยฝาท้ายที่ผ่อนแรงแบบนี้ครับผมน้ำหนักเบาครับคุณสุภาพสตรีก็สามารถใช้งานในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ได้อย่างง่ายดายครับผมเอาโอเคครับในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายแล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่ณัฐวุฒิได้เลือกตกแต่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อลงตัวสุดๆนะครับเรียบๆดูเป็นอเมริกันสไตล์แบบนี้ครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport คันนี้กันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับ อันดับแรกครับ ผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้าครับ Ford ให้มานะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%ครับ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายและที่สำคัญให้ความแม่นยำสูงด้วยนั่นเอง สิ่งที่แตกต่างครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport กับ XLS ครับผมนั่นก็คือในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยจะได้ในเรื่องของ Cruise Control นะครับผมสำหรับการ Cruise Control นะครับที่มาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยจะเป็น Cruise Control แบบปกตินะครับเราสามารถใช้งานในส่วนของตัว Cruise Control นี้ได้เลยล็อกความเร็วตามที่เราต้องการนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ในเรื่องของ Stop and Go ด้วยนั่นเองครับ ต่อมาครับหน้าจอนะครับดิจิตอลขนาด 8 นิ้วครับที่จะแสดงผลในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำครับระดับความเร็วรอบรถครับตำแหน่งเกียร์ครับหรือแม้กระทั่งระดับน้ำมันครับเราก็สามารถดูได้จากหน้าจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้วครับรวมถึงโหมดการขับขี่ครับที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ถึง 4 โหมดครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติครับโหมดประหยัดครับโหมดลากพ่วงครับโหมดถนนลื่น slippery ครับก็สามารถใช้งานได้นะครับผมแล้วก็ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของ Push Start ด้วยนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจนะครับในการปิดและสตาร์ทนะครับจะเป็นปุ่ม Push Start มาให้ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับหน้าจอ Sync 4A ครับขนาด 10.1 นิ้วครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ครับ Android Auto แบบ Bluetooth แบบไร้สายได้เลยนะครับรวมถึงแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับเป็นการ sync ตัวรถครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานครับสามารถสั่งปลดล็อกล็อกรถสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลได้เช็คพิกัดของตัวรถจากระยะไกลได้นัดหมายเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศด้วยนั่นเองครับและสิ่งที่แตกต่างครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับเขาจะได้ในเรื่องของแท่นชาร์จ Wireless Charger ครับผมที่จะสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับเพียงแค่เราวางโทรศัพท์ไปที่บริเวณนี้ครับเราก็สามารถใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วยนั่นเองครับรวมถึงการปรับแอร์ครับระบบแอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นแยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนั่นเองนะครับสามารถปรับอุณหภูมิที่ต่างกันได้ทั้งซ้ายและขวาด้วยนั่นเองเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ รวมถึงโหมด manual ที่ Ford ให้มาครับ มีปุ่มบวกลบที่หัวเกียร์ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของตัวคอนโซลในรุ่นของสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นโทนแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวท็อปก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับ คันนี้เสริมประโยชน์เสริมความปลอดภัยนะครับด้วยการติดตั้ง scuff plate ครับก็จะป้องกันในส่วนของตัวรอยขีดข่วนในขณะที่เราก้าวขึ้นรถด้วยนั่นเองนะครับเป็น scuff plate รุ่น Ford Performance ด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาจะได้ในส่วนของตัวเบาะหนังที่เป็น Signature ครับเป็นลายเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับมีการปั๊มคำว่า Sport เนี่ยไปอยู่ที่บริเวณพนักพิงด้วย แล้วก็ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยจะได้ในส่วนของตัวแอร์ในห้องผู้โดยสารด้วยนั่นเองนะครับก็จะทำให้ ผู้โดยสารทางด้านหลังเนี่ยไม่ร้อนนะครับได้รับแอร์ที่ตรงกับตำแหน่งที่นั่งด้วยนั่นเองนะครับผมระบบความปลอดภัยครบครันครับระบบถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยครับระบบเบรก ABS ระบบ EBD ระบบ ROM นะครับช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำต่างๆ ก็ถูกติดตั้งอยู่ใน Next Gen Ranger Sport แล้วนะครับรวมถึงอันนี้เลยนะครับคุณลูกค้าชอบถามมามากเลยครับว่าในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาได้ในส่วนของตัวกระจกมองหลังที่เป็นตัดแสงไหมนะครับตอบคือได้นะครับผมรวมถึง Ford ได้เพิ่มในส่วนของตัวช่องเสียบ USB ครับสำหรับเอาไว้ติดกล้องบันทึกหน้ารถครับก็สามารถติดตั้งเองได้อย่างง่ายดายเลยนะครับที่จะอยู่บริเวณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของตัว USB นะครับผมสามารถเสียบ USB Type A ได้เลยนะครับผมโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารและก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่านะครับเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมโปรโมชั่นดีๆกันต่อด้านหน้าตัวรถเลยครับไปรับชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย รวมถึงมิติภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport คันนี้กันแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่าตอบโจทย์ครับ ราคา 984,000 บาทครับ ได้ออปชั่นได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับที่ 0%ด้วยนะครับหรือว่าใช้เงินออกรถเพียงแค่หลักหมื่นก็ฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับผมและสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดนะครับผมก็จัดชุดแต่งให้แบบนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มค่าออกรถไปไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งนะครับรอแบบนี้ขับใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 085-886-6455 ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถรายละเอียดของชุดแต่งหรือว่ารายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับทุกธุรกรรมขั้นตอนการโอนเงินครับปลอดภัย 100% ครับโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับรับรองว่าได้รถหล่อๆแบบนี้กลับไปใช้งานอย่างแน่นอนครับแล้วก็ซื้อรถกับผมนะครับสามารถเข้ารับการบริการที่ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะครับสะดวกใกล้ที่ไหนก็สามารถนำรถเข้าไป service ได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับปัญหาในการใช้งานนะครับก็สามารถวิดีโอคอลมาถามการใช้งานกับผมได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้ครับผมก็ขออนุญาตลาไปด้วยคลิปนี้ครับกับ Next Gen Ranger Sport พร้อมชุดแต่ง Custom RAPTOR จัดทรงอเมริกายกหน้า 2 หลัง 2 รถของคุณพี่ณัฐิวุฒิลูกค้า FC จากจังหวัดชัยภูมิแล้วพบกันที่จังหวัดชัยภูมิในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ